คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงคนเกิดพุธกลางคืนใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ
ของ หาก
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินเป็นอย่างไรนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของอำนาจนะครับเป็นสิงโตเลยนะ ในเรื่องของการเงินก็ต้องมีความเข้มแข็งต้องมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็คิดตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณมีความมั่นคงแค่ไหนเพราะพลังงานที่ดึงดูดในเรื่องของทรัพย์เนี่ยมาจากจิตใจของตัวคุณที่จะดึงดูดในเรื่องพลังงานจักรวาลดึงดูดทรัพย์ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้นนะครับเอามาดูซิว่าในเรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรดูซิค่าใช้จ่ายไปขึ้นในเรื่องของความอดทนนะครับในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยนะอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาบ้างแต่ก็ยังพอที่จะ กระจัด ปัดเป่าไปได้ดีนะกระจัดการได้เรียบร้อยไม่ได้เกิดปัญหามากนักนะครับในเรื่องของหนี้สินล่ะหนี้สินเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันแบบต้องจัดการต้องแก้ไขนะไม่งั้นหนี้สินจะเพิ่มมากขึ้นนะครับจากการที่คุณต้องดูแลเอาใจใส่ไม่สร้างหนี้เพิ่มในห้วงช่วงนี้เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาในอนาคตได้นะ เงินเก็บล่ะเงินเก็บไพ่ขึ้นเป็น LGBT เนี่ยหมายถึงเรื่องของเริ่มที่จะตัดสินใจเก็บละแต่ว่ามันยังไม่ถึงได้แบบเต็มร้อยอาจจะคิดไว้อยากเก็บ100แต่เดือนนี้มันได้สัก50อะไรแบบเนี้ยมันก็ยังเก็บได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ถือว่ายังได้เก็บนะ <chuckles> อ่ะต่อมาไพ่ขึ้นการลงทุนลงทุนได้นะแต่ก็ต้องวางแผนเรื่องของรายจ่ายหนี้สินให้ดีก็แล้วกันนะแล้วก็เงินเก็บให้มันสมดุลก่อนถึงจะเอาไปเรื่องของการลงทุนได้เพราะช่วงนี้ลงทุนแล้วมันมีความปังนะแต่ลงทุนแล้วมีความปังเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปลงทุนแล้วมันเกิดผลเสียผลกระทบกับด้านอื่นๆก็แล้วกันนะครับ เรามาดูช่องทางการเงินดูซิว่าช่องทางการเงินมาจากทางไหนบ้างนะครับ ช่องทางอย่างแรกนะครับไปขึ้นในเรื่องของการที่มันเหมือนมีจ็อบเสริมงานเสริมงานเร่งงานด่วนในเรื่องของงานที่ถ้าหากใครทำ OT หรือทำงานรับจ็อบเสริมในงานที่คุณถนัดความสามารถที่คุณถนัดเนี่ยสามารถจะสร้างเงินสร้างทองได้อีกหนึ่งช่องทางมาจากความทุกคนนะมาจากความเร่งรีบของคนและคุณไปช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะครับก็ได้ช่องทางมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของไพ่ขึ้นเป็นความอบอุ่นเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้างจากญาติพี่น้องนะครับก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการเข้าป่านะ <chuckles> มันเป็นในเรื่องของการสร้างพลังงานทางจิตใจตัวเองมากกว่าจะได้มีไอเดียมีความคิดนะครับในเรื่องของการหาลู่ทางหาช่องทางมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นช่องทางที่มันมาเกิดจากจิตใจและมันทำให้มีแรงผลักดันในการทำงานมากยิ่งขึ้นมันทำให้แรงใจคุณมีเยอะและคุณก็ทำงานได้มากด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์นะครับถือว่าในช่วงนี้มีโชคมีลาภเข้ามานะครับเรื่องหวยเรื่องตัวเลขค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะปังเหมือนกันนะครับแต่ก็อยู่ที่ว่าตัวคุณต้อง สร้างในเรื่องของคุณงามความดี การคิดดี การทำดี การพูดดีไพ่ฟ้าพุธหมายถึงการพูด การเจรจา พูดด้วย คำพูดดีๆนะ อย่าพูดในทางที่ส่อเสียดนินทาคนอื่นนะ มันจะเป็นการเสื่อมโชค เสื่อมลาภนะ เรื่องของหวยเรื่องตัวเลขก็จะหายไป นั้นต้องอยู่ในคุณงามความดีเพื่อเสริมโชค เสริมลาภให้กับตัวเองด้วยเช่นกันในห่วงช่วงนี้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่ขยายในเรื่องของค่าใช้จ่ายดูซิ ในเรื่องค่าใช้จ่ายไพ่ขึ้นจมดิ่งเนี่ยมันมีเรื่องสิ่งที่ต้องจัดการแก้ไขนะ มันมีบางอย่างที่คุณ คิดว่าเป็นประโยชน์แต่บางทีมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์ก็ได้นะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณซ่อนเอาไว้นะ บางที บางอย่างมันใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาหารการกินในเรื่องของซื้อเสื้อผ้าซื้อของส่วนตัวซื้อของรักต้องซื้อทุกๆเดือนต้องกินทุกๆวันต้องทิ้งทุกครั้งในบางทีบางอย่างมันก็อาจจะ มากเกินไปนะฟุ่มเฟือยเกินไปอันนี้ก็ต้องมีการคัดกรองให้ดีมันจะได้ไม่ใช้จ่ายเกินตัวในห่วงช่วงนี้นะครับต่อมานะครับหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของการรักษาเนี่ยหนี้สินเห็นไหมต้องมีการจัดการต้องค่อยๆเย็บให้เรียบร้อยเห็นไหมต้องค่อยๆเย็บให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้อาจจะต้องมีการจัดการแล้วก็จัดสรรการเงินให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้ได้ดีที่สุดนะครับถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำไม่ได้ก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานสักหน่อยนะครับต่อมาในเรื่องของเงินเก็บล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของความตายนะในเรื่องของเงินเก็บเนี่ยมันยังพอเก็บได้บ้างแต่ก็ บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้อง แบบ ต้องกลืนอะลองกลืนน้ำลายอะมันเป็นการที่แบบต้องฝืนนิดหนึ่งนะในการเก็บโอเคตัดใจเก็บเลยนะ100นะสมมุติเราจะเก็บ100เมื่อ50ดีไหมอะไรเงี้ยบางทีมันต้อง แบบหักใจนิดหนึ่งอะมันต้องเข้มแข็งใจนิดหนึ่งเพื่อจะเก็บให้ได้ไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เก็บสักทีนะครับต่อมาเรื่องของการลงทุนล่ะ เนี่ยการลงทุนอย่างที่บอกว่าถามว่าได้ไหมได้แต่ว่ามันมีเรื่องค่าใช้จ่ายเปล่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายมีเรื่องของหนี้สินมีเรื่องของเงินเก็บอีกดังนั้นเนี่ยมันจะเหลือไปลงทุนสักเท่าไรกันเชียวนะแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะบริหารจัดการอย่างไรให้มันเหมาะสมที่สุดแล้วก็ไม่เกิดผลกระทบในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของหนี้สินต่างๆที่มันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ ไพ่นะสิทธิกริยะจะมูเรื่องอะไรถึงจะดียิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นในเรื่องของปีมะเมียนะครับในเรื่องของความมุ่งมั่นความตั้งใจการ กระจัดปัดเป่าเรื่องของสิ่งที่มันเป็นหนี้สินต่างๆให้มันดีให้มันเรียบร้อยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าวทศรถนะครับเรื่องของพลังงานของการที่ใช้จ่ายตามใจใช้จ่ายตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปซึ่งจะทำให้ในเรื่องของ ความคิดนะ ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันเหมือนตาม อารมณ์ตัวเองจนเกินไปทำให้มันจ่ายเยอะช้อปปิ้งออนไลน์ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเยอะเกินไปอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับมาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการปิดทองนะครับพระพุทธรูปอาจจะไปไหว้พระ9วัดนะครับแล้วปิดทองพระพุทธรูปเพื่อขอพรให้มี เงินตราเงินทองเพิ่มมากยิ่งขึ้นมีทรัพย์สมบัติเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่คุณไปทำบุญแล้วก็ อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดอุปสรรคไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของการเงินของคุณในช่วงนี้เป็นเลขอะไรนะครับ ปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเลข7นะครับเลข7ค่อนข้างดีนะขึ้นเป็นเลข3นะครับไพ่ขึ้นเลข7แล้วก็เลข3ถือเป็นเลขมงคลของคุณในช่วงนี้เพื่อเสริมในเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องของการที่จะใช้จ่ายที่จะดูแลเอาใจใส่เพื่อจะเก็บเงินให้อยู่มากยิ่งขึ้นนะครับให้คุณนำเลข7เลข3เนี่ยเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้หรือจดใส่กระดาษเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับเป็นการทำให้คุณเก็บเงินอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ